งานโครงการพัฒนาทักษะภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร เป็นหน่วยงานในสังกัดผู้อำนวยการ โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประสานมิตร ฝ่ายมัธยม จัดตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดิมชื่อ ศูนย์พัฒนาทักษะภาษาไทย ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็น งานโครงการพัฒนาทักษะภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานโครงการพัฒนาทักษะภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร จัดตั้งขึ้นเพื่อสร้างกระบวนการเรียนรู้ภาษาไทยแนวใหม่ ตามหลักสูตรสถานศึกษา มุ่งเน้นการแก้ปัญหาการสื่อสารภาษาไทย ด้านการฟัง พูด อ่าน และเขียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนพัฒนาศักยภาพการสื่อสารด้วยภาษาไทยให้ถูกต้อง เหมาะสมทันต่อยุคสมัย และใช้งานได้จริง ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รายวิชาพัฒนาทักษะภาษาไทย มีจุดประสงค์เพื่อต้องการให้นักเรียนได้ฝึกพัฒนาทักษะ โดยการฝึกทักษะภาษาไทยจากกระบวนการเรียนรู้ทางภาษา ทั้งกระบวนการพูด การฟัง การอ่าน และการเขียน โดยอยู่ภายใต้กรอบการสื่อสารอย่างมีมารยาท ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง วิชาพัฒนาทักษะภาษาไทยหนึ่ง และพัฒนาทักษะภาษาไทยสอง เน้นเรื่องความถูกต้องในการใช้ภาษา การอ่านจับใจความ และมารยาทในการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วิชาพัฒนาทักษะภาษาไทยสาม และพัฒนาทักษะภาษาไทยสี่ เน้นเรื่องการพูดต่อหน้าประชุมชน การเขียนอย่างสร้างสรรค์ มารยาท และความฉลาดในการใช้สื่อโซเชียล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม วิชาพัฒนาทักษะภาษาไทยห้า และพัฒนาทักษะภาษาไทยหก เน้นเรื่องการฟัง พูด อ่าน เขียนอย่างมีวิจารณญาณ รู้คิดวิเคราะห์เหตุและผล มีคุณธรรมในการสื่อสาร ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีจุดประสงค์เพื่อต้องการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน เพื่อให้เกิดสมรรถนะด้านการคิดและการสื่อสาร เริ่มจากการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างแรงจูงใจให้ผู้เรียน สนใจและใส่ใจเนื้อหาความรู้ เสริมแรงพฤติกรรมที่เหมาะสม และจัดการชั้นเรียน ให้ส่งเสริมบรรยากาศของการเรียนรู้ โดยจัดประสบการณ์ผ่านกระบวนการเรียนรู้ทางภาษา ทั้งกระบวนการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน ประกอบกับการใช้กระบวนการทักษะสัมพันธ์ ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านกระบวนการทำงานกลุ่ม บูรณาการเข้ากับประสบการณ์ของผู้เรียน ภายใต้หลักและทฤษฎีการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ เพื่อมุ่งให้เกิดความสามารถในการใช้ภาษาเป็นสื่อกลาง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ จัดการเรียนการสอนในรายวิชา ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารหนึ่ง และภาษาไทยเพื่อการสื่อสารสอง เน้นการฝึกทักษะกระบวนการฟัง พูด อ่าน เขียน การสื่อสารให้ถูกต้องเหมาะสม อันเป็นพื้นฐานการเรียนรู้ขั้นสูง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า จัดการเรียนการสอนในรายวิชา ภาษาไทยเพื่อการนำเสนอหนึ่ง และภาษาไทยเพื่อการนำเสนอสอง เน้นการฝึกทักษะการพูด การเรียบเรียงข้อมูล และการจัดทำสื่อประกอบการนำเสนอ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จัดการเรียนการสอนในรายวิชา ภาษาไทยเพื่อพัฒนาความคิดหนึ่ง และภาษาไทยเพื่อพัฒนาความคิดสอง เน้นการฝึกกระบวนการคิด วิเคราะห์ สังเคราะห์ วิพากษ์ วิจารณ์ เพื่อนำไปใช้ในการพูดและเขียน งานโครงการพัฒนาทักษะภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร ได้จัดโครงการทักษะการสื่อสาร สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ซึ่งเป็นรูปแบบการเรียนรู้ตามอัธยาศัยนอกห้องเรียน มีจุดประสงค์ให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะด้านการอ่าน การเขียน การพูด และพัฒนาบุคลิกภาพ โดยผู้สอนได้จัดทำคลิปวิดีโอสอน วิธีการและเทคนิคต่างๆ ให้นักเรียนได้ศึกษาตามอัธยาศัย เพื่อพัฒนาตนและเตรียมความพร้อมเข้าสู่การเรียนระดับมหาวิทยาลัย และการใช้ชีวิตในอนาคต
The Fun Factory.